ตามเฟรมผม
โอเค1 2 3โอเค
เจได้ไหม อแมนด้าสวยมาก
เจ้าหน้าที่นะครับผมนำทางท่านนะครับ ว่าท่านอยู่ที่ไหนและเราจะจับ ใบหน้าของท่าน ได้ที่ไหนนะครับเพราะฉะนั้น เรียนเชิญประจำที่ครับ นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ถูกเสนอชื่อเข้าชิงนะฮะเราจะมีทีมงานนะฮะท่านได้ ระหว่างที่จะประกาศรางวัลที่ท่านถูกเสนอชื่อครับ ไปสู่ ที่นั่งของท่านนะครับ เที่ยวกันสนุกเลยทีเดียวครับ ถ้าใครอยากจะโพสต์ลงสื่อโซเชียลนะฮะ วันนี้ครับมา เขาเรื่องเกียรติที่ท่านมาถึงพรมแดงแล้วนะครับ รบกวน ท่านผู้มีเกียรติที่กำลังเดินพรมแดงอยู่นะครับ อยากให้ท่าน ครับเรียนเชิญครับ แฟนๆจ๋าตอนนี้ใกล้เวลาที่จะถ่ายทอดสดแล้วนะจ๊ะ บรรดาแฟนคลับรบกวนมา
ดีไหมดีไหม
ตอนนี้เหลือประมาณอีก10 กว่านาทีนะฮะเราจะต้องนำพาท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับขอความกรุณาท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะฮะ เข้าสู่งานได้แล้วนะครับพร้อมแล้วนะครับ
และสุดท้ายนี้นะครับ รางวัลนี้นะครับ เป็นของ LGBT A+ บวกถึง Z ทุกคนทั้งประเทศ ขอบคุณมากครับที่โหวตให้ครับ ขอบคุณครับ
ว้าว ขอบคุณครับทุกคนขอบคุณสำหรับรางวัลด้วยนะครับ สำหรับรางวัลนี้มันเป็นการแสดงที่ต้องปรับ pacing ให้คนที่พิการทางการได้ยิน แล้วก็ผู้พิการทางสายตาได้เข้าใจแล้วก็สนุกไปด้วยสำหรับการแสดง ซึ่งมันเป็นการเปิดมิติใหม่ให้กับนักแสดง ผมเชื่อว่านักแสดงทุกคน เวลาเข้าฉากอะเราเล่นด้วย passion เราอยากให้มันออกมาดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยแต่สำหรับผม การเปลี่ยนการแสดงให้ผู้พิการทางสายตาและการได้ยินได้เข้าใจด้วยผ่านการแสดงมันทำให้ผมได้เห็นคุณค่าใหม่ๆ แล้วก็เป็นเกียรติมากที่การแสดงของเราสามารถสร้างคุณค่าแล้วก็ ความพิเศษบางอย่างที่นอกเหนือจากที่เคยคาดหวังไว้ ขอบคุณทีมงานนักแสดงทุกคนด้วยครับ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณชาวอัมพวาแล้วก็ทุกๆคนครับ ขอบคุณพี่อึ่งขอบคุณครับ ขอบคุณไทยพีบีเอส
ก็มีรายชื่อดังนี้ครับ
รางวัลผู้กำกับยอดเยี่ยมแบบ short form ผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงได้แก่ บัณฑิตสินธนภารดี จากละครเรื่องหอมกลิ่นความลับ I Feel You Linger in the Air ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ช่องวัน 31 ปัฏฐาทองปาน จากละครเรื่อง
เรารู้สึกตื่นเต้นมากๆครับผมเราทั้งสองคนก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่ได้มีโอกาสมาประกาศรางวัลในวันนี้นะครับผม
ใช่ครับผมก็ดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเช่นกันครับ แต่ว่าในวันนี้เนื่องจากได้มีโอกาสมายืนบนเวทีอันทรงเกียรติเวทีนาฏราชแห่งนี้นะครับ ก็อยากจะขอขอบคุณอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในปีที่แล้วเพลงรักแท้ของผมเพิ่งได้รับรางวัลนาฏราชเพลงละครยอดเยี่ยมไปครับ ก็ อยากจะขอบคุณอย่างเป็นทางการมาณที่นี้ด้วยนะครับ
ครับผมแล้วเราทั้งสองคนในฐานะคนวงการบันเทิงนะครับผมก็อยากจะเป็นกำลังใจให้คนทางเบื้องหน้าเบื้องหลังในการผลิตละครดีๆมาให้ผู้ชมได้รับชมนะครับผม
ครับเอาละครับในวันนี้รางวัลที่พวกเราทั้งสองคนจะมาประกาศนะครับ คือรางวัลละครที่เข้าชิงรางวัลละครยอดเยี่ยมประเภท ละครแบบ short form ครับผู้เข้าชิงรางวัลมีดังนี้ครับ
รางวัลละครยอดเยี่ยมแบบ short form
เธอ คือภาพของความสดใส คือฝันและกำลังใจ เป็นทุกสิ่งทุกอย่าง ในชีวิตฉัน มี เธออยู่เคียงข้างกัน เธอรู้ไหมนั่นคือพลัง ให้ฉันเดินต่อไป ด้วยรักด้วยปีกแห่งรัก จะพาบินข้ามฝั่งฝัน หนทางที่น่าหวั่นไหวฉันจะประคองให้ผ่านพ้นไป ด้วยรัก ด้วยปีกแห่งรัก จะพาบินข้ามกันไป เธอคือความหมายยิ่งใหญ่ของทั้งชีวิตที่มี ขอเพียงให้มีแค่เรา โอ้ เพียงแค่เธอกับฉัน โอ้ ด้วยรักด้วยปีกแห่งรักจะพาบินข้ามฝั่งฝัน หนทางที่น่าหวั่นไหวฉันจะประคองให้ผ่านพ้นไป ด้วยรักด้วยปีกแห่งรัก จะพาบินข้ามกันไป เธอคือความหมายยิ่งใหญ่ของทั้งชีวิตที่มี เธอคือความหมายยิ่งใหญ่ ของทั้งชีวิต ที่มี
ในช่วงก่อนการถ่ายทอดสด
แม้ จะทรมาน ที่ต้องห่างกันแสนไกล แต่ฉันยังคงหายใจเพื่อรอวันพบเจอ รักเอ๋ยแม้นานนานไม่เคยจาง ใจนี้ยังคงเป็นของเธอไม่เคยมีวันห่างไกล รักเอ๋ยเมื่อรักแท้เกิดใน ใจ ไม่มีวันที่รักจะจากไป รักเธอ ไม่มีวันที่รักจะจากไป เดินเท่าไรยังคู่กัน
เอโย PROXIE สวัสดีครับพวกเรา PROXIE ครับ
สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ พวกเรา Proxie จาก Brothers Music นะครับ หรือว่าค่ายเพลงของพี่ติ๊กเจษฎาพรผลดีครับ
ครับผมก็ขออนุญาตเรียนตามตรงเลยนะครับว่าช่วงนี้พวกเรา PROXIE เองก็ยังมีตารางว่างนะครับเผื่อพี่ๆผู้ใหญ่ท่านไหนนะครับ หรือว่าผู้จัดท่านไหนรู้สึกว่าพวกเราพอจะมีแววสักด้านหนึ่งนะฮะร้องเพลงเต้นการแสดงใดๆนะครับ สามารถ จ้างพวกเราได้นะครับ
หรือจะเป็นเพลงประกอบละครเองก็ตามนะครับ เพราะว่าวันนี้ Proxie รู้สึกเป็นเกียรติมาก ๆ เลยนะครับ ที่ได้มาประกาศรางวัลเพลงละครยอดเยี่ยมครับ
เอาละครับทุกท่านครับ ถ้างั้นถึงเวลาแล้วครับทุกคน เรามาทบทวนกันดีกว่าครับว่าเพลงที่เข้าชิงรางวัลทั้ง 5 เพลงนั้นเนี่ยมีเพลงอะไรกันบ้างครับ
เรื่องนางนาคสะใภ้พระโขนง เพลงสนิทใจขับร้องโดยปามี่จากละครเรื่องรักร้าย
และรางวัลได้แก่ เพลงข้ามเวลาจากละครเรื่องพรหมลิขิตขับร้องโดยวิโอเลตบอเจียครับ
แสดงความยินดีด้วยครับ
ขอบคุณพี่หน่องอรุโณชานะครับที่ ให้โอกาสน้องนะครับ แต่งเพลงนี้นะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นเพลงที่เป็นแนวที่ผมไม่ถนัดแต่พี่หน่องก็เชื่อใจผมนะครับ ขอบคุณไทยทีวีสีช่อง3นะครับ ขอบคุณพี่สมรักนะครับที่ support น้องตลอดนะครับ แล้วก็ขอบคุณคนที่ยืนอยู่ข้างๆเนี่ยนะครับ น้องวีวีโอเลตนะครับ ที่เป็นคนถ่ายทอด บทเพลงนี้นะครับ เป็นพุตานในภาพของเพลงได้ perfect ที่สุดครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก็เชื่อว่าหลาย ๆ คนที่ได้รับรางวัลแล้วมายืนบนเวทีนี้น่าจะตื่นเต้นมากนะคะ หนูเองที่เจอพี่เบิร์ดหลังเวทีก็ตื่นเต้นจนหัวใจจะวายเลยค่ะ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าวันนี้หนูมีคุณหมอมาด้วยค่ะ
คือ ผมเป็นหมอแค่ในละครนะครับ ตอนนี้ผมก็มือสั่น <laughs> สั่นเลยครับผมก็คือว่า ครับตื่นเต้นครับ
ลืมหมดแล้วสคริปต์ที่ท่องมา
ลืมหมดแล้วครับ
ไม่เป็นไร เพราะว่านักแสดงสมทบชายที่ได้เข้าชิงในวันนี้นะคะ จะบอกว่าเก่งทั้งนั้นเลยค่ะ
ครับผม และผู้ที่เข้าชิงรางวัลนักแสดงสมทบชายมีดังนี้ครับ
รางวัลนักแสดง
ขอบคุณครับ ขอบคุณมาก ๆ ครับ อยากจะกราบขอบคุณ อาทิตย์มยุรฉัตร ที่ มอบ จะได้พูดไหมเนี่ย มอบสิ่งที่มีค่าที่สุดให้กับชายอาชีพนักแสดง ขอบคุณพี่จ๋า พี่เปิ้ลที่ มอบบทที่ดีที่สุดให้ชาย ขอบคุณกี้ที่ ไม่ได้เป็นแค่ภรรยาอย่างเดียวเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของชายจริงๆ ชายออกไป สานฝันตัวเองได้ก็เพราะว่า มั่นใจว่ากี้ก็ยังเป็นเสาหลักอยู่ที่บ้านเสมอ ขอบคุณลูกๆทั้งสองคนคริสเตียนไทเลอร์ ที่ ทำให้พ่อได้เป็นพ่อคนจริงๆ มันเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดสำหรับชีวิตชายจริงๆครับขอบคุณทุกคนครับ
เอาจริงๆก็ ตื่นเต้นอยู่เหมือนกันนะ <laughs> แอน ขอปรบมือให้กับ นักแสดงนำหญิงทุกท่านที่เข้าชิงในวันนี้นะคะ เพราะรู้ว่า ทุกคนยากลำบากกับบทบาทของตัวเองนะคะ การที่เราจะเป็นตัวละครของเราได้มัน ต้องทำการบ้านเยอะมากแอนเข้าใจนะคะ แล้วก็ ที่สำคัญแอนว่าบทของหมอเจนก็เปิดโลกแอนมากสำหรับทางการแสดง แอนขอบคุณทาง TV9 แล้วก็ทางช่อง 3 นะคะ ที่ให้โอกาสแอนได้สวมบทบาทนี้ แอนโชคดี โชคดี โชคดีมากๆสำหรับบทนี้จริงๆ แล้วก็ ขอบคุณอนันดานะคะ ที่เป็น partner ที่ดีของแอน แล้วก็แพทริเซีย จี และอีกหลายๆคน ลูกชายลูกสาวแอนด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆที่ให้โอกาสแอนได้ทำงานดีๆในครั้งนี้ค่ะ ขอบคุณคณะกรรมการทุกคน
นะครับ หลายท่านในนี้คงจะทราบดีนะครับว่า กว่าละครหนึ่งเรื่องนะครับจะออกอากาศได้เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะฮะ ผมนี่ในฐานะนักแสดงนะครับคิดว่า งานการแสดงนี่เป็นงานที่ยากแล้วนะครับแต่การที่เราจะ สร้างสรรค์ละครหนึ่งเรื่องออกมาให้ออกไปสู่สายตาประชาชนเนี่ย ยากยิ่งกว่าเพราะว่าเราต้องอาศัยนะครับ ทีมงานหลายภาคหลายส่วนมากๆนะครับ นอกจากนักแสดงแล้วนะครับก็คือผู้จัดทำนะครับผู้กำกับ ทีมกล้องทีมไฟทีมอาร์ตเสื้อผ้าหน้าผม ทีมสวัสดิการแล้วก็ทีม post production ที่อยู่เบื้องหลังทุกท่าน จนทำให้ละครหนึ่งเรื่องนั้นออกไปสู่สายตาประชาชนตราตรึงใจคนหลายล้านคนและไม่ใช่แค่ในประเทศครับ ต่างประเทศด้วย และผมรู้สึกเป็นเกียรติมากครับในวันนี้ที่ได้มีโอกาสมาประกาศรางวัลนี้ แต่ก่อนอื่นครับ เราไปพบกับผู้เข้าชิง ละครยอดเยี่ยมกันครับ
รางวัลละครยอดเยี่ยมแบบ long form
มาตาลดาบริษัทบางกอกเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 ครับ
ไม่มีทางพูดจบใน 20 วินาทีแน่นอนเลยค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณทุกอย่างที่ทำให้มันเป็นละครเรื่องนี้ขึ้นมา ขอบคุณแม่ก่อนเลยที่ให้อาชีพนะคะ ขอบคุณคุณประวิทย์มาลีนนท์ที่ให้อาชีพ ขอบคุณคุณสมรักที่เป็นครูมาตลอด ขอบคุณไทยทีวีสีช่อง 3 ที่ให้โอกาสจ๋าได้ทำงาน ขอบคุณทีมงานทุกๆคนตั้งแต่นิยายโดยคุณณัฐนรา มาจนถึงผู้กำกับนักแสดง ทีมกล้องทีมไฟเสื้อผ้า ทุกๆคนที่ทำงานขอบคุณหญิง โปรดิวเซอร์ อุ้มเมย์ที่เป็นทีมบท ขอบคุณโดนัท ขอบคุณหมูแดง ขอบคุณเมเกอร์ไว ไม่มีทางขอบคุณหมดจริงๆ ขอบคุณนักแสดงทุกๆคนที่สุดเลยค่ะ ที่เป็นส่วนหนึ่งของละครเรื่องนี้ ขอบคุณทีมตัดต่อนะคะ ขอบคุณคนดูทุกๆคน ด้วยที่ ในวันที่เรามีคำถามว่าละคร feel good มันยังมีที่ยืนไหม มันมีที่ยืนอยู่ตรงนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆ
อยู่ข้างเวทีอยู่แล้วพิธีกรร่วมเชิญค่ะ และขอเสียงปรบมือให้กับทุกๆรางวัลที่